สวัสดีค่ะ <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็ การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้ มาถึงในส่วนของชาวธาตุไฟนะคะ ก็ เริ่มกันที่ชาวธนูก่อนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แล้วก็ดูได้ทางลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ในส่วนของ โหราศาสตร์ตะวันตกนะ แจงฝากเป็นลิงก์เอาไว้นะคะ ใครสนใจก็ทำ แบบทดสอบตามลิงก์ได้นะคะ ว่าจะตัวเองอยู่ในลัคนาอะไรนะคะ ในส่วนของชาวธนู ความรักความสัมพันธ์ใน วันที่ สามถึงเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ ตรงนี้อะมา เห็นไหมเอ่ย สองเหรียญนะคะ สองเหรียญ ชาวธนูตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะ เหมือนสับสน เหมือนต้องเลือก เหมือนกับ อาจจะมีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็ไม่ชัดเจน แล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะเสียใจผิดหวังได้นะคะ ต้องพูดว่าบางคนนะ หรือบางคนเนี่ยความสัมพันธ์คือจบไปนานแล้ว แต่ว่ายังติดอยู่กับใครบางคนอยู่ยังไม่ยอมเปิดใจนะคะ ยังรออยู่โอกาสแฟนเก่าในช่วงเวลานี้ หกถ้วยก็มา เข้าใจว่ามีโอกาสวนเข้ามาเหมือนกันเนาะ แล้วก็อ่ะหกไม้เท้าเกิดขึ้น ความสัมพันธ์มัน หกไม้เท้า หกถ้วย ถ้าถามถึงคนเก่าๆ ก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาค่อนข้างจะสูงนะคะ มีโอกาสการเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะสูง แจงมองว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับคนเก่าวนกลับมา คนใหม่ก็กำลังคุยอยู่ ก็เลยเป็นช่วงจังหวะลังเลเป็นไปได้เหมือนกันนะ ในไพ่ Major Arcana ก็คือ The Hierophant Justice นะคะ The Moon ด้วย ความสัมพันธ์ที่เจอเนี่ยค่อนข้างจะโรแมนติกเลยทีเดียว แล้วก็ต้องเลือกเหมือนกับคนนึงก็ออกแนว The Hierophant เป็นลักษณะของ เอ่อพระสังฆราชเนาะ เป็นคนที่ เหมือน เป็นผู้นำ เป็นคนที่อยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ เป็นคนที่ บอกแจ้งข้อมูลคนอื่น สายพวกอาจารย์ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ หรือว่า นักจิตวิทยานะคะ คนที่ไปสอนคนอื่นแบบเนี้ยได้ กับอีกคนหนึ่ง Justice เป็นลักษณะของคนนักกฎหมาย ราชการนะคะ หรือว่าศาลอัยการทนายตรงเนี้ยก็ได้เหมือนกัน มันเหมือนกับเป็นช่วงต้องเลือกอาจจะเป็นสองอาชีพนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่ คือความสัมพันธ์มันเหมือนกับถ้าใครเคยทะเลาะกับใครมาเนี่ย เขามาขอคืนดี หรือคุณไปขอคืนดีเนี่ย มีโอกาสที่จะได้คืนดีกันค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้ลังเลอยู่ว่าเอายังไงดีนะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ Justice เกิดขึ้นบางคนเนี่ย ถ้าถามว่ามีโอกาสได้มั่นหมายจริงจังแต่งงานตรงเนี้ยก็มีโอกาสเหมือนกัน ไพ่แฮงแมนเกิดขึ้นกับห้าถ้วย คือแจงมองว่า เหมือนบางคนอะหยุดติดอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆ ยังไม่ได้หายไปไหน Queen of Swords เกิดขึ้นก็คือที่ผ่านมาน่าจะทะเลาะกับใครมา พูดอะไรตรงไปตรงมา พูด เวลาพูดแบบนี้เนาะ มันเหมือนต้องแปลไทยเป็นไทย คือ บางทีบางเรื่องเนี่ยเราพูดอะไรไปอะเราพูดไม่ทันได้คิดอะพูดไปแล้วอะนะคะ เออบางที เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าความสัมพันธ์อะ ถ้ามันมีความสุขอะเราจะดึงดูดเขาเข้ามา ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะนึกดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเครือญาติหรือแม้แต่ในส่วนของการทำงานนะคะ ก็ตามนะ ไม่ใช่เฉพาะความรัก คนที่มีความสุขอ่ะเขาจะอยากเข้ามาอยู่กับคุณ แล้วถ้าคุณน่ะเป็นพฤติกรรมแบบ ขี้งอนโมโหง่าย ด่าไวปากไว พูด นึกออกไหมนึกนึก character ของคนกลุ่มนี้ออกไหมเหมือนกับคนที่อยู่แล้วรำคาญใจอ่ะเออแบบเนี้ยใครก็ไม่อยากจะอยู่นะไม่ไม่จำเป็นเฉพาะคู่รักนะเออคนที่ทำงานด้วยเขาก็ไม่อยากจะคุยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราควบคุมควบคุมสถานการณ์ความรักไม่ได้ คุณต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า อยู่แล้วลำบากใจหรือเปล่า ถ้าอยู่แล้วลำบากใจแบบบางทีอ่ะคนก็ไม่อยากจะอยู่เนาะ ตรงนี้เป็นไพ่ทะเลาะเกิดขึ้นนะคะ ก็มีเหตุการณ์ทะเลาะได้ แล้วคือบางคนจะบอกว่า แค่ครั้งสองครั้งคือคนเรามัน limit ไม่เท่ากันเนาะ กับบางเรื่องเนี่ยนับสามกับบางเรื่องหนึ่งครั้งก็ไม่พอเอาแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าทำได้อย่าก้าวข้ามไปถึงโอกาสที่มันจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งจะดีที่สุดเนาะ ตรงนี้ขอจิบน้ำหน่อยค่ะ โอ้ย เสียงหายอีกแล้วนะคะ อ่ะมาในส่วนของไพ่ Oracle บอกคุณว่าอะไรบ้าง <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> Codependency นะคะ มันเหมือนกับ เอ่อเขาบอกว่า addictions are affecting your romantic life นะคะ ก็คือการติดอะไรบางอย่างเนี่ย มันส่งผลกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ บางทีการติดในที่นี้นะ อาจจะไม่ใช่เป็นภาวะความรักก็ได้ แต่บางคนติดว่าเฮ้ยเราต้องมีแฟน ติดเราอยู่คนเดียวไม่ได้ ติดเฮ้ยไม่มีแล้วแบบไม่รู้เราจะส่งข้อความหาใครนะคะ ส่งหาตัวเองก็ได้นะ ลอง ลองหาลองตบๆแล้วกลับมาดูตัวเองแล้วบอกว่าเอ้ยบางทีตัวเองเขียนจดหมายถึงตัวเองก็ได้นะ บางทีแบบว่างๆไม่มีใครให้คุยด้วยเนี่ยคุยกับตัวเองเป็นไหมหมายถึงว่า เหมือนกับเราถึงตัวเองในอีกห้าปีข้างหน้านี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะ ลองเขียนดูก็ได้นะ มันก็เป็นอีกทางเลือกนึงเหมือนกันนะ แล้วก็ พยายามอย่าว่างอ่ะมันจะทำให้ตัวเอง ลืมความไม่สบายใจหรือความติดความแบบเฮ้ย เหมือนกับสมมุติเวลากับคนคนนี้เราต้องแบบสี่ทุ่มทุกสี่ทุ่มต้องคุยเวลาที่มันมีทะเลาะกันหรือหายกันไปหรือต้องเลิกกันจริงเนี่ยบางทีมันจะทำใจไม่ได้กับช่วงเวลาสี่ทุ่มเพราะฉะนั้น เราก็หากิจกรรมอะไรอย่างอื่นทำตอนสี่ทุ่มก็ได้นะคะ แบบนี้นึกออกไหม คนโสดนะคะตรงนี้ The Hermit เกิดขึ้นเข้าใจว่าถ้าคุณไม่ได้เจอคนที่เป็นราศีกันหรือว่าคนที่แบบออกแนวสันโดษอาจารย์ทำนองนี้เข้ามาในชีวิตคุณอาจบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะช่วงเวลานี้เนาะคนที่มีคู่นะคะจริงจังมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นค่อนข้างจะชัดนะคะมีบุตรก็ได้เหมือนกันเนาะตรงนี้มีโอกาส The Moon ขึ้นด้วย ก็มีโอกาสถ้ามีคู่อยู่ก็ลองดูให้ดีๆมันมีโอกาสแบบจริงจังหรือว่าตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะค่อนข้างจะเสริมความหวานกันค่อนข้างจะเยอะนะคะ King of Cups เข้ามาเหมือนต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่อนข้างจะดีนะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่เป็นชายรักชายนะคะตรงนี้สิบ ดาบเกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่า ถ้าร้ายแรงเนี่ยเป็นลักษณะของการการโดนหักหลัง โดน ภาวะเสียใจอกหักนะคะแต่ถ้าไม่ร้ายแรงเนี่ยเหมือนกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างคืบคลานไปอย่างช้าๆก็ได้เหมือนกันถ้าเป็นหญิงรักหญิงตรงนี้สิบถ้วยเกิดขึ้นก็ บอกว่ามีโอกาสกลับมาคืนดีกันหรือว่าอยู่กันเป็นแบบเหมือนครอบครัวอยู่กันจริงจังนะคะเพิ่มมากขึ้นได้หรือบางคนอาจได้เจอความรักความสัมพันธ์เนี่ยจากคนในครอบครัวแนะนำมาให้ก็ได้นะคะ พฤหัสอยู่ใน เรือนตัวเองเนาะมันต้องเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะแหละจังว่าหรือ ถ้าว่าบางคน เสียใจเนี่ยมันจะไม่เสียใจนานมันจะแบบเอ้ยแป๊บนึงก็เดี๋ยวมีคนมาดามใจแล้วนะใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะ เออ มาต่อกันในส่วนของชาวสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด มีนาคมนะคะ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดวิลก็ยังมีอยู่นะคะ บางคนความสัมพันธ์เนี่ยมันมี สองสาม คนในความสัมพันธ์คู่กรรมก็ตามมาอยู่นะคะ ยังไม่หายไปไหนนะคะ ถ้าไม่ใช่เขาก็อาจจะเป็นเราก็ได้ที่คุยหลายคนนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ มีแฟนอยู่แล้วก็ยังมาเจาะแจ๊ะกับเราก็ได้ หรือจะเป็นเราก็ได้ เพราะที่บอกไปว่า ปีนี้ของชาวสิงห์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่มีโอกาสมีคนเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีระวังเรื่อง love affair นะคะ หรือความถ้าไม่ใช่มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแล้วเหมือนทำให้ใจสั่นเหมือน สิบสี่ อีกครั้งอีกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ ถ้าใครอยากมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะพฤหัสเข้ามา จริงๆพฤหัสเข้ามาเรือนที่ห้าบางคนก็แต่งงานเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะเกิดกับใครคนไหน ถ้าตามนี้ก็ Ace of Pentacles ขึ้นโอกาสมั่นหมายจริงจังแต่งงานแบบนี้มีนะคะ คือตรงนี้ที่เด่นๆเลยอะ The Devil กับ Temperance เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณที่เจอเนี่ย มันเหมือนกับอ่ะมีธาตุน้ำธาตุดินเข้ามาต้องเลือกนะคะ หรือไม่ไม่ได้ต้องเลือกแต่ว่าคุยไปอยู่นะคะแบบเป็นการบริหารเสน่ห์นะคะ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนมามาไปไปยังไม่แบบมาหาคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่หายไปกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งก็ทำให้คุณแบบปวดใจปวดหัวนอนไม่หลับเกิดขึ้นได้ Wheel of Fortune เกิดขึ้นจะพูดว่าจริงๆความสัมพันธ์ที่เป็นรูปแบบแบบเนี้ยมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปนะ คือถ้าว่าเขาไม่ได้หายไป ถ้าว่ายังอยู่กัน สองสาม คนเนี่ย แต่คุณอ่ะจะแบบไม่ได้เครียดแบบเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนไปขอความรักเขาเลยเนาะ เหมือนกับว่า จริงแบบทุ่มเทอ่ะ อันนี้ก็ทุ่มเกินไปหรือเปล่านะ ต้องดูตัวเองพิจารณาดูตัวเองดีๆแล้วกันเนาะ มันเหมือนกับเหนื่อยๆในความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะที่ผ่านมานะคะไพ่อยากให้คุณลองนิ่ง ลองหยุด ลองรอดูบ้างก็ได้นะคะ ทำอะไรที่มันดูเปลี่ยนไปจาก ที่เราเคยทำนะคะ จะได้เห็นผลถึงการที่มันเปลี่ยนไปนะ ตรงนี้ engagement เกิดขึ้นก็มีโอกาสบางคนนะคะ จริงจังมั่นหมายแต่งงานนะคะ เป็นคู่หมั้น engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะ ก็เหมือนกับว่า <coughs> ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันก็จะนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ที่แบบ ขึ้นสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ <coughs> โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ เป็นไปได้ ทีนี้ ก็ลองดูนะคะ ใครที่แต่แจงมองว่า หลายๆคนเนี่ยยังมีภาวะที่ยังคุยอยู่หลายคนนะคะ ยังไม่หยุดไม่หายไปก็ลองคุยดูก่อนก็ได้เลือกให้ดีนะคะ เลือกให้ คือมันมี ข้อคิดจากใครนะหนูดีหรือใครสักคนเนี่ยที่เขาพูดว่า สาม อาร์ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะต้อง <coughs> respect ให้ความเคารพให้ความยำแบบไม่ถึงกับยำเกรงเป็นแม่ แต่ว่าต้องต้องให้เกียรติเราอะแล้วก็ respond เนาะแบบรับผิดชอบอะเออแล้วอีก I อันหนึ่งจำไม่ได้ <laughs> I จำไม่ได้แต่ว่าจำได้แม่นๆเนี่ยก็คือ <coughs> เป็น respect นะคะ ให้เกียรติกันนะ แป๊บหนึ่งนะคะเสียงค่ะ เสียงหาย ไม่เมามากแล้วกันเนาะ คือจันทร์ถึงศุกร์อะเรียนภาษาอังกฤษสามวิชาสี่อ่ะสามชั่วโมงเขาเรียกว่าอะไร สามวิชาสี่วัน ไม่ใช่สิเรียนสี่ตัว conversation pronunciation grammar แล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานที่นี่เนาะ มันก็ต้องพูดตลอดเวลานะคะ ใช้เสียงเยอะแป๊บนึงนะ <coughs> ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้บอก ก็เอาเป็นว่าความสัมพันธ์สำหรับบางคนนะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นจังหวะ ได้คุยกับคนเยอะนะคะ อยากให้ลองดูเลือกคนที่ให้เกียรติคุณที่สุด แล้วก็จำไว้เสมอนะคะ ฝากไปถึงใครๆหลายๆคนที่มาดูส่วนตัวนะว่า คุณต้องเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราดีพอ เราดีมากเลยอะเราสามารถที่จะเลือกคนที่ดีกับเรา คนที่เขาโสด คนที่เขาให้เกียรติเราได้จริงๆอะเออเขาให้เวลาทุ่มเท แรงกายแรงใจทุ่มเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าฝากไว้ผู้หญิงเนาะอย่าเป็นสายเปย์ มันไม่ได้อะไร <laughs> ทำมาแล้วมันไม่ work จริงๆ แล้วก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็จริงๆมันก็เหมือนกันเนาะ คือให้ก็ให้ระดับหนึ่งแต่คุณต้องดูว่าเขาอะให้อะไรตอบกับคุณมาบ้าง ไม่ใช่เป็นการที่แบบเออคุณให้ไปแบบไม่เป็นไร ไม่มีที่สิ้นสุดแบบเนี้ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมกัน แล้วสุดท้ายคนที่ได้รับมากๆเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถที่จะคืนคุณได้เนี่ย บางทีอะ เขาก็จะรู้สึกแบบเหมือนหาเหตุผลต่างๆที่มาทำร้ายคุณอะนึกออกไหมอืม ดูในส่วนของคนโสดนะคะ ตรงนี้ The Star เกิดขึ้นอย่าเครียดนะคะ มันมีโอกาสสมหวังดังใจ มีโอกาสที่ได้เจอคนที่มันดีมากๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ลองดูดีๆ มีคนธาตุดินธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก มีน อ่า กันพฤษภมังกร เด็กกว่าก็ได้ โตกว่า หรือว่าเป็นคนแบบรุ่นรุ่นเดียวกัน นี่มีแบบหลายรุ่นหลายวัยมาก ต่างชาติต่างภาษาได้ เจอจากสถานที่ บริจาคทำบุญทำทานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้เหมือนกับเป็นจังหวะอาจจะต้องทำงาน อาจจะต้องห่างกัน อาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากนะคะ หรือความสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาอยู่เฉยๆก่อนก็ดี รอก่อนก็ดีนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้สองเหรียญเกิดขึ้น เข้าใจว่ามีคู่อยู่แล้ว แต่ก็มีคนเข้ามาอีก หรือว่า ภาวะลังเลใจเนี่ย มันเป็นลักษณะของคนก็ได้ มีคนเข้ามาสองคนที่ต้องเลือก หรือว่า สองสถานการณ์ก็ได้ที่จะต้องเลือกว่าเออจะไปทิศทางไหนดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชายรักชายนะคะ ตรงนี้สองไม้เท้านะคะสองคนอีกแล้วนะหรือเป็นลักษณะของ การได้เดินทางกับคู่ของคุณไปแดนไกลก็ได้หรือว่าเป็นการรอคอยการได้เจอกันจากคนจากแดนไกลก็ได้แล้วถ้าเป็นหญิงรักหญิงก็โอกาสใหม่ๆเข้ามาอาจได้เจอจากการทำงานค่อนข้างจะชัดหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างจะชัดที่ได้ได้เจอกันเนาะ อ่ะ ในส่วนของชาวเมษนะคะ แป๊บหนึ่ง ไม่เมาเยอะเจ็บคอเนาะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพิ่งสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าแบบตั้งแต่ทำคลิปก็ เจ็บคอบ่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย พอดีช่วงนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนฤดูกาลละแบบจาก winter นะคะหน้าหนาวเป็นแบบ อะไรนะ fall ใช่ไหมมันก็จะ เริ่มอุ่นขึ้นอุณหภูมิมันเปลี่ยนอย่างชัดอะ แล้วตรงเนี้ยเหมือนกับกลางคืนมันก็เย็นๆกลางวันมันก็ร้อนละเริ่มร้อนแล้วนะคะ ในส่วนของชาวเมษวันที่สามถึงเจ็ดขอโทษสามถึงสิบมีนาคม ชาวเมษ อะไรคะทะเลาะอะไรกับใคร มีช่วงแบบหยุดหยุดดูดูบริหารเสน่ห์กับใครอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ จำได้เนอะเดี๋ยวนะ กรกฎาคมสิงหากันอ่า เดี๋ยวนะ มกรากุมภามีนาเมษา คือของชาวเมษเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่เจ็ดของคุณนะคะคู่ครองความรักนะคะมันก็หนักๆนิดนึงเนาะมาสักพักแล้วล่ะเป็นปีปีกว่าแล้วล่ะเอ่อตรงนี้ เอาเป็นว่าเมษก็เป็นอีกราศีหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีอ่ะมันเหมือนกับต้องปลงอ่ะพูดง่ายๆในช่วงเวลานี้นะคะแจงมองว่า เราก็ไม่ต้องใช้คำถามว่าทำไมเราไม่ดียังไงหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะบางทีจังหวะเวลาไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะแจงจะเชื่อเรื่องจังหวะเวลากับการ กระทำของเราในวันนี้แหละบางทีคนที่เราได้เจอในช่วงวันนี้เนี่ยมันก็นำไปส่งส่งผลถึงคนที่เราได้เจอข้างหน้าเนี่ย ได้เหมือนกันนะคะ ก็ตรงนี้บางคนเนี่ยมันมีภาวะการทะเลาะกันนะคะกับความรักกับคนรักหรือว่าความสับสนอะไรบางอย่างนะคะบางคนมีคนเข้ามาแต่ตัวคุณเองน่าจะแบบเฮ้ย ออกแนว ออกแนว เครียดอะถ้าเหมือนคนที่เข้ามาจริงจังกับคุณเนี่ย คุณจะเริ่มแบบติดแหละ คุณกำลังแบบเฮ้ยยังหยุดก่อนช้าก่อนและยังไม่อยากจะเปิดใจเข้ามาให้ใครเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันมีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ ที่เป็นความเครียดหรือว่าการความที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชัดเจนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนกับโดนโกหกอะโดนหลอกอยู่หรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นลักษณะของการมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นะ จังจะบอกว่าชาวเมษบางคนเนี่ยเลือกที่จะอยู่โสด เลือกที่จะอยู่คนเดียว กันไม่ให้คนเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้ Hermit เนี่ยเป็นลักษณะของการอยู่สันโดษ การอยู่ตัวคนเดียว The Hangman เกิดขึ้นด้วย มันเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวอยู่ใช้ความคิดหลายๆอย่างด้วยตัวของคุณเองมากกว่า Magician ก็คือ ถ้าถามความสัมพันธ์ต่อจากนี้ถ้าจะปลูกต้นรักอ่ะมันมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแจงว่ามันมาจากปมในใจหรือว่าความรู้สึกที่กลัวว่าเฮ้ยเจอแล้วมันจะไม่ใช่ไม่ดีอีกหรือเปล่าทำนองนี้นะแจงจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันมีโอกาสทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะชัดแต่ตัวคุณเองน่าจะติดยังไม่กล้าเปิดใจจังหวะนี้ก็ออกแนว playboy playgirl ไปก่อนแบบบริหารเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็คนเก่าๆในชีวิตวนกลับเข้ามาในชีวิตก็ได้เหมือนกันหรือบางคนถ้าผ่านเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ดีไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแบบเนี้ยมันมันสามารถที่จะรวมตัวเป็นครอบครัวได้นะสำหรับบางคนนะต้องพูดแบบนี้ แล้วก็ คือบางคนเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเอ้ยเหตุการณ์นี้เข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน Keep an open mind your soul mate your soulmate นะคะ ช่วงนี้หัดออกเสียงเอา <laughs> เราต้องแบบ may differ from your usual type and expectations นะคะก็คือ คนที่เป็นคู่ทางจิตวิญญาณคู่กันจริงๆนะบางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากคนที่คุณเคยเจอเคยเดทมาก่อนก็ได้หรือว่าคนที่คุณแบบคาดหวังว่าเฮ้ยเขาต้องเป็นแบบนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณตั้งเป้าไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะลองเปิดใจดูเขาบอกมาแบบนี้แล้วก็ถ้าตามหน้าไพ่คนโสดๆเลยนะมันมี Hermit หรือว่า Magician อะ Hermit เนี่ยเป็นแบบอาจารย์ก็ได้นะคะคนสันโดษพวกศิลปินติดแตกหรือว่าเป็นพวกชาวราศีกันก็ได้ Magician ก็คนฉลาด พวก Specialist ต่างๆอ่ะมีความรู้ความสามารถเยอะพวกวิศวกรก่อสร้างหมอเหมืออะไรต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะเอ่อเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าเวลานี้ Temperance เข้ามาสำหรับคนโสดบางทีมามาไปไปเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะใจเย็นๆนิดนึงหรือคนเก่ากลับเข้ามาใหม่ทีหนึ่งช่วงดาวพุธเดินถอยหลังก็บางทีเป็นไปได้ คนที่มีคู่นะคะตรงนี้ ก็ระวังนิดนึงสามเหรียญบางคนอ่ะบอกว่ามันมีอีกคนนึงเข้ามาก็ได้ หรือจะพูดว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุคคลที่สาม จะพูดว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินที่จะแบบเหมือนคุยงานอ่ะหุ้นกันอ่ะหุ้นกันทำธุรกิจร่วมกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ The Tower ขึ้นซ้ำนะ บางทีมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ต้องบอกไปก่อนว่าเวลาเสาร์คือเสาร์ตอนนี้อยู่ใน เรือนที่สิบของคุณนะคะ มันเป็นลักษณะว่าตัวคุณตอนนี้ต้องใช้ต้องรับภาระความ รับผิดชอบการทำงานต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะ บางคนน่ะไม่มีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์ครอบครัวก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำงานหนักเครียดจริง แต่ก็ต้องมีเวลาให้กับคนในครอบครัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของชายรักชายนะคะ นี่สามถ้วยขึ้นซ้ำนะ ก็เอ่ออาจจะมาจากเพื่อนของเพื่อนนะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ ก็จังหวะนี้เก้าเหรียญเกิดขึ้น เหมือนกับเขาอยากให้คุณพาตัวเองออกไปเจอคนมากๆอ่ะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่จังหวะที่แบบเฮ้ยอยากจะแบบ อยากจะไม่โสดอ่ะ อยากจะอยู่กับตัวเองก่อนอ่ะ ค่อนข้างจะชัด แจงมองอย่างเงี้ย เออ อยากจะแบบทำการทำรีเสิร์ชดูก่อนว่าเฮ้ยฉันจะเลือกใคร ฉันจะเอาคนไหนดีแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ลองดูโอเค สุดท้ายและใครที่รู้สึกว่าเออคลิปแจงมีประโยชน์ดีต่อใจหรือว่าดีกับคนรอบข้างจะฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะคะ โอเคยังไงมีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ